เวลา ห้าสิบห้า รุ่งสางเหนือเทือกเขาพนมดงรัก บรรยากาศรอบปราสาทเขาพระวิหาร เงียบสงัดจนน่าขนลุก หมอกหนาปกคลุมยอดผามออีแดงบดบังทัศนวิสัยทั้งหมด ทหารพรานชุดดำของไทยที่ลาดตระเวนอยู่ตามแนวชายแดน รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนผิดปกติจากพื้นดิน ไม่ใช่แผ่นดินไหว แต่มันคือเสียงคำรามจากทิศใต้ เสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนแก้วหูแทบแตก ทันใดนั้น ท้องฟ้าสีเทาหม่นก็ถูกฉีกกระชากด้วยแสงวาบสีส้ม พาดผ่านหัวไปอย่างรวดเร็ว วินาทีต่อมาเสียงระเบิดกัมปนาก็ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วอำเภอกันทรลักษณ์ ฝุ่นควันและเศษดินพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า มันไม่ใช่ปืนคอ หรือจรวด อาร์ พี จี กระจอกๆที่เคยปะทะกันเมื่อทศวรรษก่อน แต่มันคือจรวดหลายลำกล้องขนาด สามร้อย มอมอ แบบ พี เอช แอล ศูนย์สาม Type ศูนย์สาม ที่ผลิตจากจีน ซึ่งกัมพูชาแอบเคลื่อนย้ายขึ้นมาติดตั้งบนที่ราบสูง ดอกไม้ไฟแห่งความตายชุดแรก ปูพรมถล่มฐานปฏิบัติการส่วนหน้าของไทยจนราบเป็นหน้ากลองในพริบตา นี่ไม่ใช่การปะทะโง่ๆเพื่อแย่งชิงพื้นที่ไม่กี่ตารางเมตรอีกต่อไป แต่มันคือคำประกาศสงคราม Declaration of War ฝ่ายตรงข้ามต้องการใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์บนยอดเขา เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ศีรษะเกษตรให้กลายเป็นทุ่งสังหาร ด้วยอำนาจการทำลายล้างที่ยิงไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร กองทัพภาคที่สองของไทยตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตทันที สัญญาณกระสุนจริง ถูกส่งตรงไปยังหน่วยปืนใหญ่ที่รอคำสั่งอยู่แนวหลัง ถึงเวลาที่ราชินีแห่งสนามรบอย่างซีซ่า ปืนใหญ่อัตจรล้อยางสัญชาติฝรั่งเศสจะต้องออกโรงกู้ศักดิศรีคืนมา ก่อนที่ผืนแผ่นดินอีสานใต้จะลุกเป็นไฟ ย้อนกลับไป สี่สิบแปด ชั่วโมง ก่อนเสียงปืนนัดแรกจะดังขึ้น ความตึงเครียดตามแนวชายแดนศรีสะเกษพระวิหาร ได้ถูกยกระดับสู่จุดวิกฤตสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด หน่วยข่าวกรองทางทหารของไทย รีทีมี จับสัญญาณวิทยุสื่อสารที่หนาแน่นผิดปกติจากฝั่งกัมพูชา พร้อมภาพถ่ายดาวเทียมที่เผยให้เห็นขบวนรถบรรทุกทหารขนาดใหญ่ ลักลอบขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ปริศนาขึ้นสู่ยอดเขาภายใต้ความมืด ม่านพรางตาถูกเปิดออกเมื่อแสงอาทิตย์แรกกระทบกับวัตถุโลหะ มันคือแท่นยิงจรวดหลายลำกล้องและระบบเรดาร์ต่อต้านอากาศยานที่ถูกวางตำแหน่งหันหน้าเข้าหาตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษอย่างชัดเจน พื้นที่ทับซ้อนสี หก ตารางกิโลเมตรรอบตัวปราสาท กลายเป็นชนวนระเบิดอีกครั้งเมื่อรัฐบาลกัมพูชาประกาศซ้อมรบด้วยกระสุนจริง Live Fire Exercise โดยไม่แจ้งล่วงหน้ากองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สองของไทย ตอบโต้ทันทีด้วยการประกาศใช้แผนป้องกันประเทศ สี่ ครภูมิ รถถังหลัก เอ็ม หกสิบ บา สาม และรถหุ้มเกราะ บี ที อาร์ สามหนึ่ง ถูกเคลื่อนย้ายออกจากค่ายสรรพสิทธิประสงค์ มุ่งหน้าสู่แนวหน้ากันทรลักษณ์ชาวบ้านนับหมื่นคนในพื้นที่เสี่ยงภัย
We can fit three more here.
เริ่มอพยพลงสู่หลุมหลบภัยที่ถูกทิ้งร้างมานานนับสิบปี
Good, that should be enough for tonight.
เสียงร้องไห้ของเด็กและแววตาหวาดกลัวของผู้เฒ่าผู้แก่ สะท้อนให้เห็นว่าฝันร้ายในอดีตกำลังจะหวนกลับมา แต่ครั้งนี้มันรุนแรงกว่าเดิมหลายเท่า ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ตกเป็นของฝ่ายกัมพูชาอย่างสิ้นเชิง ตัวปราสาทตั้งอยู่บนชาง่อนผาสูงชัน เปรียบเสมือนป้อมปราการธรรมชาติที่มองเห็นทุกความเคลื่อนไหวของทหารไทยที่อยู่ตีนเขา ทหารพรานไทยที่รักษาการอยู่บริเวณผามออีแดง ต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล พวกเขารู้ดีว่าหากมีการปะทะเกิดขึ้น พวกเขาจะเป็นเป้ากระสุนชุดแรก และแล้วฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดสะบั้น เมื่อโดรนลาดตระเวน Hermes สี่ร้อยห้าสิบ ของกองทัพบกไทยที่บินเลียบชายแดน ถูกสอยร่วงด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพาแมนแพดจากฝั่งตรงข้าม ซากโดรนที่ลุกไหม้ตกลงสู่หุบเขาเบื้องล่าง เป็นดั่งสัญญาณนกหวีดเริ่มเกมแห่งความตาย การทูตสิ้นสุดลง ณ วินาทีนั้นและอำนาจการยิงคือภาษาเดียวที่จะใช้สื่อสารกันต่อจากนี้ เวลา ห้าสี่สิบห้า การรอคอยสิ้นสุดลง เมื่อเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนแบบ เอ อาร์ ที ยู อาร์ Artillery Hunting Radar ของกองทัพบกไทย สามารถคำนวณจุดที่ตั้งยิงของข้าศึกบนยอดเขาได้อย่างแม่นยำระดับตารางเมตร ข้อมูลพิกัดดิจิทัลถูกส่งผ่านระบบ Datalink ไปยังหน่วยปืนใหญ่เคลื่อนที่เร็วที่ซ่อนตัวอยู่ในสวนยางพาราห่างออกไป ยี่สิบ กิโลเมตร ภารกิจยิง กระสุนระเบิดแรงสูง พิกัดกริด สี่สิบแปด พี ยิง สิ้นเสียงคำสั่งของผู้บังคับกองพัน ระบบไฮดรอลิกของปืนใหญ่อัตราจรล้อยางซีซ่าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โม ทั้ง หก กระบอกทำงานประสานกันอย่างรู้ใจ ลำกล้องปืนยกขึ้นทำมุมสูงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และวินาทีแห่งการล้างแค้น ก็มาถึงเสียงปืนใหญ่คำรามกึกก้องพร้อมกัน แรงถีบถอยหลังทำให้ตัวรถขนาดมหึมาสั่นสะเทือน ฝุ่นตลบอบโอวนไปทั่วบริเวณ กระสุนปืนใหญ่แบบนำวิถีพุ่งแหวกอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง มุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่อยู่สูงขึ้นไปบนยอดเขาพนมดงรัก บนยอดเขา ฝ่ายกัมพูชากำลังเตรียมโหลดลูกจรวดชุดใหม่ใส่แท่นยิง พี เอช แอล ศูนย์สาม โดยไม่รู้ตัวเลยว่ามัจจุราชกำลังเดินทางมาหาภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีกระสุนปืนใหญ่จากฝั่งไทยตกลงมากลางวงล้อมอย่างแม่นยำราวจับวาง ไม่ใช่การยิงกราดแบบปูพรม แต่เป็นการยิงแบบ surgical strike ที่เล็งไปที่รถบรรทุกกระสุนและแท่นยิง โดยเฉพาะเสียงระเบิดตูมตามดังกองหุบเขา เปลวไฟจากการระเบิดต่อเนื่อง secondary explosion ของดินขับจรวดข้าศึก พุ่งสูงเสียดฟ้า เปลี่ยนยอดเขาที่เคยหนาวเหน็บให้กลายเป็นทะเลเพลิง รถยิงจรวดราคาแพงระยับถูกฉีกกระชากเป็นเศษเหล็ก ป้อมปราการธรรมชาติที่พวกเขาภูมิใจ บัดนี้กลายเป็นกับดักมรณะที่ไม่มีทางหนี แต่ข้าศึกยังไม่ยอมจำนน รถถังที่ ห้าสิบห้า ที่ซ่อนอยู่ในอุโมงค์คอนกรีต เริ่มเคลื่อนออกมาเพื่อยิงสนับสนุนทหารราบ ที่กำลังบุกลงเขามาทางช่องบันไดหัก ทหารพรานไทยที่เสียเปรียบด้านจำนวนต้องงัดอาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีระยะกลางแบบ Spike เอ็ม อาร์ ออกมาใช้ ท่ามกลางเสียงปืนกลที่สาดลงมาราวกับห่าวฝน พลยิงไทยเล็งเป้าผ่านกล้องความร้อน รอจังหวะที่รถถังข้าศึกโผล่พ้นแนวหิน ยิงจรวดพุ่งออกจากท่อไต่ระดับขึ้นสูง ก่อนจะดิ่งลงเจาะเข้าที่ส่วนป้อมปืน ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่สุดของรถถัง เสียงระเบิดทึบๆดังขึ้นพร้อมกับฝาสูบรถถังที่กระเด็นหลุดออกมา รถถังเหล็กกล้ากลายเป็นเตาอบมนุษย์ทันที การปะทะดำเนินไปอย่างดุเดือด เลือดนองท่วมแผ่นดินอีสานใต้ เสียงร้องสั่งการสลับกับเสียงระเบิด ผสมปนเปไปกับกลิ่นคาวเลือดและเขม่าดินปืน นี่คือสงครามปืนใหญ่ที่รุนแรงที่สุดในรอบทศวรรษ เวลา สิบหนอ แสงแดดแผดเผาเริ่มไล่ความหนาวเย็นออกจากเทือกเขาพนมดงรัก แต่ไม่อาจไล่ความเศร้าโศกที่ปกคลุมอยู่ทั่วสมรภูมิได้ ควันไฟสีดำยังคงลอยโขมงเหนือซากรถถัง ที ห้าสิบห้า และแท่นยิงจรวด พี เฮริล ศูนย์สาม ที่ถูกทำลายจนกลายเป็นเศษเหล็กบิดเบี้ยวบนยอดผา เสียงปืนใหญ่เงียบสงบลงแล้ว เหลือเพียงเสียงใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ของกองทัพบกไทย ที่บินวนเวียนเพื่อลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่สีแดง ยุทธการตอบโต้ด้วยไฟ จบลงด้วยการที่ฝ่ายกัมพูชาต้องถอยร่นกลับเข้าไปในแนวหลัง ทิ้งยุทโธปกรณ์มูลค่ามหาศาลไว้เป็นอนุสรณ์แห่งความพ่ายแพ้ กองทัพไทยสามารถรักษาอธิปไตยเหนือพื้นที่ทับซ้อนไว้ได้ แต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นไม่น้อยไปกว่ากัน หลุมระเบิดขนาดใหญ่กระจายอยู่ทั่วพื้นที่เกษตรกรรมในอำเภอกันทรลักษณ์ โรงเรียนและบ้านเรือนหลายหลังได้รับความเสียหายจากสะเก็ดระเบิด ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียที่ทำกิน และทหารกล้าหลายนายต้องสละชีพเพื่อแลกกับความสงบสุขที่เปราะบางนี้ในระดับนานาชาติ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ อันส์ เรียกประชุมฉุกเฉิน เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงและกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาทันที อาเซียนตกอยู่ในสภาวะกระอักกระอ่วนใจ เมื่อสมาชิกต้องเลือกข้างระหว่างพี่ใหญ่กับน้องเล็ก ที่ต่างก็มีมหาอำนาจหนุนหลังจีนออกมาแสดงความ กังวลอย่างยิ่ง ต่อการใช้อาวุธตะวันตกถล่มยุทโธปกรณ์ของตน ในขณะที่สหรัฐและฝรั่งเศสถือโอกาสนี้ชื่นชมประสิทธิภาพของระบบปืนใหญ่ซีซ่าที่สามารถเปลี่ยนเกมในสมรภูมิภูเขาได้อย่างเหลือเชื่อ แต่สำหรับทหารที่ยืนตระหง่านอยู่บนผามออีแดง ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องน่าดีใจ มันคือสัญญาณเตือนว่าสงครามยุคใหม่ได้มาเคาะประตูบ้านแล้ว การปะทะกันครั้งต่อไปจะไม่ใช่การยิงขู่ แต่จะเป็นสงครามเต็มรูปแบบที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ทั้งโดรนสังหาร ขีปนาวุธพิสัยไกล และสงครามไซเบอร์ ความขัดแย้งเรื่องปราสาทเขาพระวิหารจะไม่จบลง ง่ายๆ ตราบใดที่เส้นเขตแดนยังเป็นเพียงเส้นสมมุติที่ขีดเขียนด้วยความโลภและทิฐิมานะ เมื่อธงชาติไทยถูกเชิญขึ้นสู่ยอดเสาอีกครั้ง ท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดและเขม่าดินปืน มันไม่ได้โบกสะบัดเพื่อฉลองชัยชนะ แต่โบกสะบัดเพื่อเตือนสติคนไทยทั้งชาติว่า เสรีภาพแลกมาด้วยเลือด และศัตรูที่แท้จริงไม่เคยหลับไหล ภูเขาไฟแห่งความขัดแย้งลูกนี้อาจสงบลงชั่วคราว แต่มันพร้อมจะปะทุขึ้นมาใหม่ได้ทุกเมื่อที่เผลอ และเมื่อวันนั้นมาถึง กองทัพไทยต้องพร้อมที่จะเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีวันถูกทำลาย